คนนี้คนเดิมอ่ะโปรไฟล์แบบนี้เคยเอามาอยู่
28 อ่านชื่อช่องผมจังมีความหมายครับ
Congratulation
ก็มีความหมาย
สำหรับวันเกิด 1 เดือน
28 28 ยูนี่อันนี้ยูริเนาะยูริเนาะเดือนที่แล้วยูนี่
สำหรับวัน เหนื่อยง่าย
ยูริ
มากๆป้าพักหลังมานี้
จุลาย บ้านวันที่ตั้ง
ถามซื่อๆแผน ลูก
ยูริ
อัน
ยูริปีนี้เดือนนี้
หนูเป็นมะเร็งบ่แม่นบ่ลูกหรือเป็นหยังแผน
เดี๋ยว
ให้คีโมบ่
จอยก็ เดือน มิถุนา27
28
เอา
เอ้าข่อยเบิ่ง27แหม
28
จอยเนี่ย 27มิถุนา2024
เนี่ย
นี่ไง28
ของเจ้าคือ28ของข่อยคือ27อ๋อข่อยกาแหม
28
หรือ
28 30 20
ถ้าฝั่งออนจะเป็นวันที่27ไง
ไม่มันเปิดช่องอะนะมันเปิดช่องนะไม่ใช่วันนี้นะพูดถึงวัน
น่าจะใช่
ใช่
เปิดช่อง
มันเปิดช่องเขานั่นแหละออนดูอยู่เนี่ยเป็น27
อืม แม่นของข่อยยิกเมียดชูอดตาอยู่นี่
โอ้
2000
โอ้สื่อแต่ละคน เงิด
เออ ยุคเนี่ยก็สิแม่นยูนี่ ยุคเนี่ยนะก็สิแม่นยูนี่28เออของยายไพ่แม่นบ่ข่อยเดาถูกบ่
แม่น้องข่อย
ยุคเนี่ย
ยูนี่มันเดือนที่แล้วไงเดือนมิถุนาอันนี้มันกรกฎาเนาะตอนนี้มันยูริมันยูริแล้วไงอ่า
เออเห็นบ่น่ะยุคเนี่ยโอ้ยไปออกเสียงแม่นเนาะยุคเนี่ยว่าซั่นว่า
อืมก็เลยยุคเลยอ่ะ2024 2024นี่สิอ่านเนาะ2000คือกันนะ สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน นี่หาบ่พ้ออีกแล้วเอายายยิ้มขึ้นก็หาบ่พ้อข่อยโดนอีหลีแหละมิดซีรีเลยปิด
เหรอ
โดนปิดทุกบ้านเลย กดเด็กแรงค่ะแรงแรงจริง คำว่ารายงานเนี่ย เป็นหยังเขาคือฟังเขาก็ยังเชื่อฟังก็ผู้เราเป็นลูกค้านะผู้เราเป็นลูกน้อง หาคลิปหาหยังให้ คนอื่นมารายงานน่ะทั้งๆที่คลิปเราอะไม่มีอะไรเลย มีสาระหยังเลยบ่มีเด็กน้อย
คงไม่มีใคร
คงไม่มีใครช้ำแล้วโอ๊ยไปไปไปนอนไปนอน ไปนอนจมน้ำตาอยู่นั่นล่ะ หายใจเอาหูดังขึ้นสูงๆเด้อเดี๋ยวมันท่วมหูดังนะน้ำตาเจ้า มันไหลเข้าตาเด้อฝันดีค่ะ
บายบายว่าซั่นว่า บายบายเว้าใจ
ไปผูกคอตายใต้ต้นบักเขือคืนเด้อจะไปเฮ็ดคือไหมไทยเด้อ
บ่าวใจเจ้า อย่าไปหาใจน้อยปานนั้นใจใหญ่ๆไว้เออ
<laughs> อี เฮ็ดคนเด้อบาดนี้
เป้าใจนี่เป็นผู้บ่าวข่อยว่าได้เด้คันเจ้าใจ
ว้าย
ไว้ คันมาเป็นผู้บ่าวอั่น
คันผู้บ่าว ทางมันเลย
วันเวเลยแม่นบ่
ข่อยวันเว้เลยข่อย
ซุมื้อนี้ผู้ใดพาเฮ็ดรักเดียวใจเดียวบ่มีดอกในโลกนี่ เบิดสมัยแล้วผู้ใดรักเดียวใจเดียวนะ
เอาโจโจ้เดี๋ยวรักเดียวใจเดียว
โอ๊ย อันนั้นกันละคร
รู้ได้จังได๋
เอาก็ซื้อเราเนาะ
เออ
โจโจ้กับละคร
<laughs>
ละครน้ำเน่ายุงกัดลายเต็มตัวแล้วนั่น ทุกวันนี้เขาฉีดหมดแล้วบ่อขังกะลงกะลาไข่ยุงนั่น
เป็นทางขนานกันก็ได้ไป
ทางขนานกัน ก็ได้ครับว่าซั่นเบ้ย
วันเววันเว
เป็นทางขนานกันก็ได้ทาง
แผนไงปะสุว่าซั่นแผนไงรักเดียวใจเดียวว่าซั่นว่าโอ๊ยลูกเอ้ย
ทางขนานกันก็เดินมองหน้าเขาไปเรื่อยๆนั่นแหละจนสุดทางอย่าสะดุดขาตัวเองล้มล่ะ
อืม ขนานกันได้เจอกันแต่ไปหากันบ่ได้ไป
โอ้คารม
สุดยอดสุดยอด บ่ตายง่ายยังสิบ่ตายง่าย
ถ้าใครหลงคา
<laughs>
ยายไพเนาะ
<chuckles>
หัวปั๊มเลยนะเนี่ยถ้าใครชอบความหวานความ เนี่ยเจ้าของโรงงานน้ำตาลมาเอง
อืม
คมทุกเม็ด มินาล่ะ
<chuckles> มิน่าล่ะ <laughs>
<laughs> ไม่อยากจะพูดเลย
<laughs>
อย่าให้หมด
อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
คุมทุกเม็ดเม็ดอีหยังน้องอ่อน
กินขนมเท่านั้นหมดอยู่ ไป
หืม
ให้ข้อยกินขนมหมดก่อน
น้องอ่อนเม็ดอี
บ้านหม้องใดซั้น บ้านหม้องใดซั้น
ฉันรักเดียวใจเดียวเว้ยลูก
บ้านหม้องใด
สมัยผู้นี้สมัยสมือมือนี่เนี่ยรักเดียวใจเดียวมีแต่ช้ำ
เข้าใจ มันช้ำอยู่แล้ว เพลงเขาก็แต่งมาให้ฟังอยู่เด้ หวานเป็นลมขมเป็นยาเด้เบาใจ หวานหม้องใด
เออ
หวานมองใดเสนอ
เว้าซื่อๆนะเปิดโอลิมปิกเนาะ ถ้าฝนบ่ตกติโอ้ยติแม่นวิวสิงามคักซะ
ฝนตก
ฝนหยังคือตกตกแบบตกแรงพร้อมช่วงที่จุดคบเพลิงน่ะฮึมมาเลยอะ
แฟนเสียไปตั
แฟน แฟนเสีย้
งหลายปีแล้วแผน
อ๋อ
ก็รักนางคนเดียวไม่มี ไม่คิดมีใหม่เลยเห็นว่า มันมีอยู่ติเฮ้ยเดี๋ยวนี้ แต่ว่าก็มีอยู่หรอก
บ่รู้ข้อยบ่เคยเห็น
เออ
<chuckles>
จักสิกินหยังดอกเบื่อข้าว
แผนบ่คือประสุเนาะ ประสุนั่น เจ้าสู้เจ้าสู้ได้เห็นจังซี่แผน
<laughs>
ไปพ้อผู้ย่างไปนี่กันพ้อผู้ชายสิหล่อๆนี่นะว้ายสินตะแนมเบิ่งแล้ว เขาสิแนมเฮาบ่แนมบ่สนล่ะแนมเบิ่งแล้วป๊าดบักห่านี่คือผู้ดีแต่ว่าซั่นดอกถือด่าพร้อม
อืม เดี๋ยว เดี๋ยวงอบแล้วเนี่ย
เออถือด่าพร้อมบักห่าคือ ผู้ดีแต่สูงยาวเข้าดีแต่ว่าป๊าดซั่นดอกอ่านกินเขาแล้วแผนเอ้ยลูก
อืม
ได้กินได้ความคิดซื่อๆก็ดีใจเลยได้อยู่นี่ ฮ่าฮ่าฮ่าว่าซั่นว่า
แพ้แต่ความหล่อนั่นล่ะเขาว่า
ว่า บ่ยอม บ่ยอมเฒ่าตายซื่อๆได้อยู่นี่เบาใจข้อยบอกให้ เฒ่าๆจังซี่ก็เถอะว่า
มันต้อง สาวสวยๆ
นะ
ซื้อคลิปข่อยอะ
ขันรายการ
ซื้อคลิปข่อยแล้วน่ะ โบราณเขาบอกให้ระวังคนแปลกหน้า
เด้
คนแปลก
แต่ที่โดนๆมาคนรู้จักกันทั้งนั้น <laughs> ให้ระวังแต่ให้ระวังแต่คนแปลกหน้าแต่ไอ้ที่โดนๆมาน่ะมีแต่คนกันเองทั้งนั้นเลย
คนหน้าแปลก
หล่อหล่อช่วยอะไรได้เราว่า อันนี้แล้วแต่บุคคลเบาใจ สีสัน อาหารตา หลากหลาย หลากหลายมุมมอง
เบ้าใจคอยบอกให้เด้อ หล่อมันช่วยอะไรไม่ได้ก็จริงแต่อย่างน้อยๆเบิ่งเฮาคือจังเฮาเบิ่งวิวทิวทัศน์แหมเบ้าใจคันมองนี้บ่เป็นตาเบิ่งมันเฮาก็บ่อยากเบิ่งเด้ คันเปรียบเทียบความหล่อความสวยนะ
<chuckles> ถ้าให้เปรียบเทียบ
เออ
ถ้าให้เปรียบเทียบแม่นบ่
เปรียบเทียบเหมือนวิวเลยเหมือนกันเลยถ้ามองนี้วิวทั้งเหม็นทั้งสกปรกอ่ะเฮาก็สิอ่ะประมาณนี้นะ
อืม เออประมาณนี้ปิดหูดังพร้อม
เออแต่ถ้าเกิดมองใดงามๆปาด ปุ๊บมองนี้น่ามาเที่ยวอ่ะต้องหาโอกาสมาให้ได้จังซี่นะเออ
หม้องหม้อง หม้องใดที่มันได้แจ๊ปากแม่นบ่
ใช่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 
<laughs>
ได้แจ๊ะปากแจ๊ะๆบ่
ใช่ เออ
<chuckles> ผู้สาวมักม่วน
มึงเด้อ เออมึงอย่าเผลอเด้อเผลอมันได้กูสิตับตับเลยล่ะก็สิว่าซั่นตัวเออ
<chuckles>
ผู้สาวมักม่วนว่าซั่นว่า เพลงบ่แผนหรือหยังแผน ชื่อเพลงบ่
บ่ถ้าใส่เลือกผู้สาวสวย
อ๋อ
ถ้าผู้สาวมักม่วนยังบ่เครียด
เห็นคนหล่อๆแล้ว
ใจฟู
ใจฟุกเลยเหรอป่าซั่นว่า บ่อีหลีตัวมันเป็นอาหารตาอาหารใจมันเฮ็ดให้เฮาแบบ ป๊าดอิหยังคนอิหยังมาหล่อแท้จังซี้นะ
คือเห็นดาราจั่งซี้อะเนาะ
คือกันล่ะกับผู้ชาย
คือเราเห็นดาราจั่งซี้อะคน
แม่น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 
ดาราหล่อๆสวยๆจั่งซี้ ถ้าพูดถึงนะ
คือจั่งบางเที่ยไปเห็นย่างไปจั่งซี้เนาะเห็นเด็กน้อยแบบ
เด็กน้อยฝรั่งอะเนาะ
เออเด็กน้อยขึ้นใหม่แบบมันป๊าดบักห่านี่คือ
หน้าตาคือดาราน่ะอืม คือจั่งดารานี่ล่ะ
อุบาทว์แท้วะเอออิหยังประมาณนี้นะเออ
<chuckles> โพดโพดแล้ว
เออ
<chuckles> โดยที่เขาบ่ได้แต่งตัวนะเขาแบบธรรมดาธรรมดาเขาแต่ด้วยหน้าตาเขาเนาะ
ใช่ๆ
หน้าตาคมแบบฝรั่งคือว่าแหละ ฝรั่งซกมกก็มีคือกันนะวัยรุ่นนะเว้าถึงวัยรุ่นเนาะ
มี เออ
อืม แบบ
ผมก็สิไปตามทางผมนี่ล่ะว่าซั่น
หน้า บาทางไปนานั่นบ่
<chuckles>
<laughs> ทางไปนาหรือว่าทางไปหาหลักกิโล บ้านเจริญว่าซั้นหลักกิโลก็บ่มี
ของข้อยก็ถามว่าเจริญบ่มันก็เจริญอยู่เดะยาย
แต่ก็โอ๊ยเจ้าเจริญกว่าข้อย คนละเรื่องเลย ไปนำพี่นำน้องนี่ล่ะเบ้อ
อืม
ผมก็สิไปตามทางผมนี่ล่ะไปนำพี่นำน้อง <chuckles> ออกก่อนก็ได้เด้อคันฟ้าว <chuckles> บ่าวใจถ้าฟ้าวก็ย่างออกก่อนเอาเด้อบ่เป็นหยัง ไผสิว่าหยังก็ว่ามาโลดชีวิตมันจั่งมีสีสัน
ไผสิ โอ้ย
งึดหลาย
จับ จะเป็นเนาะ มาสายดราม่าอีกแล้ว จั่งซี้ล่ะต้องทำใจ มาคนสวยอ่ะ สวยบ่พอเด้มีเจ้าของอีก แม่นบ่
มีเจ้าของ รวยพร้อม
รวยพร้อมมีเจ้าของอีก
อืม มีทุกอย่างเลย
เจ้าอยากได้สูตรสำเร็จเจ้าก็จั่งซี้ล่ะ
เป็นเพลง
ของต้องห้ามต้องมีข้อแม้
แอบ รักคนมีเจ้าของ
จ้ะ หือ
ร้องให้เลาแหน่
คนมีเจ้าของเพลงผู้ใดฮะแอบรักคนมีเจ้าของไหมเพลงผู้ใดยายไพ่
ไอ้น้ำบ่เป็นไผบ่รู้เพลงสตริง
บ่รู้
แอบรักคนมีเจ้าของ
ผู้ใดขออยู่ไสเดี๋ยวนี้
เอาสิร้องให้เลา
ผู้ใดขอ
เอาสิร้องให้เบาใจ
แอบรักคนมีเจ้าของแล้วขออยู่ไส
<chuckles>
เอา
สิร้องให้เลา
อ๋อ
<chuckles>
อย่าไปร้องให้เลาเลาสินั่งไห้เด้เข้ากับชีวิตโพด
อืม
เมียตื่นขึ้นมาสิว่าผัวไหลเด้
อืมนอนนาเสาร์อาทิตย์
อ๋อนอนนาไปเฝ้าผู้
แม่น
เฝ้ากบเฝ้าเขียด
อืม
นี่เจ้าก็ FC ตัวยงอีกแล้วนอนนาพะนะเสาร์อาทิตย์
<chuckles>
โอ้
เอา
ย
เลาบอกข้อยเนาะ ของไอ้น้ำยายสุ
ลูก อันนี้ก็ลูกเกินไปแล้วพี่
แม่น
อืม
สุ
แต่ว่ามันมีคาราโอเกะอยู่บ่
นอนนาก็พอนอน
มีของ
แล้วเสาร์
มีของ
นอนนาพัดว่าไปอีก
มีของต้นฉบับ
ยังรู้เรื่อง อีก
ซอยหมดแล้วข้อย
รักคนมีเจ้าของไอน้ำลองจะได้เหรอ
แอบรักคนมีเจ้าของจ้องมอง <chuckles> ประมาณนี้บ่
บุ ตอบเนี่ยคุณหมอเพิ่นว่า
ไม่ทราบว่าเป็นยังไง
เอาหยัง <laughs> อันว่าให้ยายไพมึงหันบ่ถูกใจเจ้าบ่
ยังไงไม่รู้ว่ามันไง
<laughs>
อาฮะ
อาการรักเธอ
ฮีฮิ
ก็รู้ว่า
ข้อยเป็น
จองยังบ้า
เจ้าหน้าที่
มันมีทั้งข้อแม้มีทั้ง
บ่แม่นมันสิบอกว่า ไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรไม่รู้มายังไงซี้แหมยาย
มัน
เดี๋ยวก็ต้องฟังต้นฉบับก่อนว่ะ
เอาไปฟัง ข้อยสิด่าคนท่า
รักคนมีเจ้าของทำได้อย่างเดียวคือทำใจ
<chuckles> สิด่าคนท่า
ทำใจมันบ่
อืม
ไม่ทราบว่าเป็นไงไม่รู้ว่ามาไงอาการรักเธอ ถูกบ่
แม่นบ่
แบบนี้ล่ะอืมแม่น
ลองประมาณนี้ดิ
ตอบเพิ่งซุมื้อนี่
ก็รู้มีคนจองยังบ้าไปยืนมองตกเย็นก็เพ้อ
เดี๋ยวลอง
ยิ้มให้เมื่อ
<laughs>
ทราบว่าเป็นยังไงไม่รู้ว่า
เจอกัน
ออเดอร์
มาไงอาการรักเธอ
แอะ
ไม่รู้ว่ามีคนจองยังบ้าไปยืนมองตกเย็นก็เพ้อ
โอ้ my god
ยิ่งทำให้เจอกันก็ฟุบไปวันวันไม่กล้าขอเบอร์
ยิ้มให้เมื่อเจอกันเธอพบไปวันวัน กาขอ
ก็รู้ว่าเธอมีแฟนไม่ได้จะไปแทนที่
อุ๊ย <laughs>
ปล่อย
คนของเธอ
ว่าไงครับทำไมหนูรู้ว่าแม่ปล่อย
ไอ้คนมาทีหลังก็ต้องเศร้าต่อไป
คนมาทีหลังก็ต้อง ต่อไป
แต่ตดใจไม่ไหวเมื่อเธอใกล้กับเธอ
ใจไม่ไหว เจ
จะจุกตายอยู่แล้วนะรักเธอนี้ไม่ได้หรอกเธอ รักคนมีเจ้าของแอบมองเธอ
หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันก็น่ารักถูกใจ
วัน
เจ้าฟังดนตรีติยายแม่นบ่
เออ
นั่นเห็นบ่เลาเว้าไทยเลามาบ้านข้อยเลาเว้าไทยเนี่ย
ก็จำได้ตอนเป็นรูปโปรไฟล์
ติ ดีจ้ะแม่ว่าซั่นว่า
ดีจ้ะแม่
เอาเราก็หวัดดีแม่คือกันนี่ก็ได้
<laughs>
มาแม่เราว่าที่นี่
บางหันบ่มีผู้ใดคุยนำมาบอกภาษาไทยเลยบัดนี้
<laughs> ข้อยว่าอยู่มาบ้านข้อยเลาเว้าไทยมาบ้านยายสูเลาคือเว้าฝรั่ง <chuckles>
เว้าฝรั่งอัน
บ่
ไปเบิ่ง translate อีกตั้ง
เราบ่ได้เว้าอีหยังเราส่งสติกเกอร์ซื่อๆ แต่ว่า
ข้อยเห็น
ข่อยบอกว่า
อ๋อเจ้า
สวัสดีมองสะหน่อย
อ๋อเจ้าหายไปแม่นบ่
เออจักหน่อยข้อยก็สิบอกมองสะเนียซั่นตั่ว